Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot และชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองนั่นคือผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store ก็ได้เข้าไปที่ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับนอกจากนั้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ก็ยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญได้เลยนะครับส่วนสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับไทยและนาคาครับรักคนไทยชวนเที่ยวไทยเริ่มต้นเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าจ่ายผ่านบัตรเครดิตพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทยบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีอยุธยาบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพบัตรเครดิต เค ที ซี มอบส่วนลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการเช่ารถที่ไทยเลนาคารถ Mitsubishi Mirage Toyota Vios Toyota Altis และ Toyota Camry ในโปรโมชั่นนะครับเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนาคา หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนาคา ดอท คอม เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Plus วันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร แอสเซท ดอท คอม นะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ทางบลจ.กสิกรไทยได้ส่งทางเลือกในการลงทุนผ่านทางกองตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับนั่นคือกองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศหกเดือน ซี ดับเบิลยู ประมาณการผลตอบแทน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้กองแรกกองที่สองครับกองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศสามเดือน เอ ซี กองนี้ประมาณการผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งสองกองนี้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีแต่ต้องลงทุนขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทลงทุนขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทเป็นกองที่ไม่จ่ายปันผลนะครับทั้งสองกองนี้เสนอขายจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมนี้เสนอขายจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมนี้สนใจรายละเอียดของสองกองนี้หรือกองทุนอื่นๆของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับช่วงนี้ครับข่าวดีครับดูหนังฟรีกับ เค เอ Fun Fun สองพันสิบหก นะครับลูกค้า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.กสิกรไทยเชิญลงทะเบียนลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รับสิทธิ์ชมภาพยนตร์ X-Men Apocalypse นะครับจำนวนสองที่นั่งต่อท่านตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเชิญเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร แอสเซท ดอท คอม เชิญนะครับส่วนงานสำคัญครับงานสำคัญอีกงานหนึ่งไม่อยากให้พลาดกันเลยครับเป็นกิจกรรม Set ที เอฟ อี ซี Your Investment Opportunity โอกาสลงทุนคุณสร้างได้ที่บูธตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันสิบหก สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall ยี่สิบสาม Impact เมืองทองธานีพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะครับอาทิการนำเสนอข้อมูลและบริการด้านการลงทุนในหุ้นอย่างมีคุณภาพการเลือกหุ้นสไตล์ที่ชอบหุ้นปันผลเด่นหุ้นเด่นอุตสาหกรรมแกร่งหุ้นเล็กพริกขี้หนูหุ้นเด่นห้าปีโตต่อเนื่องและพลาดไม่ได้กับการเปิดตัวหนังสือใหม่ในงานนี้ Investor Handbook คู่มือผู้ลงทุนเลือกหุ้นคุณภาพและเพิ่มโอกาสทำกำไรใช้ป้องกันความเสี่ยงกับ ที เอฟ อี ซี นะครับและสำหรับผู้ที่ยังไม่กล้าลงทุนจะชวนมาสร้างเงินล้านแรกด้วยกองทุนรวมหุ้นนะครับใช้เงินน้อยทยอยลงทุนได้เดือนละพันก็ได้นะครับนอกจากนี้ครับสำหรับผู้ลงทุนในยุคดิจิทัลพบกับเครื่องมือลงทุนออนไลน์จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำที่สุดแห่งเทคโนโลยีที่จะทำให้โลกการลงทุนของคุณง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเทรดแอปพลิเคชันต่างๆและการเปิดตัวจิตตะ On Settrade Streaming นะครับและกิจกรรมที่ได้รับความนิยมทุกปีนั่นก็คือสัมมนาเข้มตลอดสี่วันเต็มนะครับโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิด้านการลงทุนและนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นอกจากนั้นก็ยังมีบริการติวเข้มสอนเทรดอนุพันธ์แบบตัวต่อตัวโดยผู้เชี่ยวชาญ ที เอฟ อี ซี ด้วย พบกันที่บูธของตลาดหลักทรัพย์ในงาน Money Expo สองพันสิบหก สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อาคาร Challenger Hall สองสาม Impact เมืองทองธานี ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ และเอกสารสำคัญที่ควรมีไปด้วยในงานก็คือ บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีธนาคารและทะเบียนบ้านนะครับ นี่คือกิจกรรม Set T F E C Your Investment Opportunity โอกาสลงทุนคุณสร้างได้ที่บูธของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในงาน Money Expo สองพันสิบหก นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวให้ไปติดตามดูทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราและกลยุทธ์การลงทุนรวมทั้งหุ้นเด่นในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับในเรื่องของการลงทุนหุ้นไทยในเดือนพฤษภาคมผมเชิญคุณอิสระอรดีดลเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณอิสระสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่สละเวลาหยุดยาวมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับว่างฮะช่วงนี้
นะผมทายเลยนะว่าคุณต้องไม่ไปไหนเพราะคุณไปมาเยอะแล้วใช่ไหม
ครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยปีนี้อยู่เฉยๆฮะอยู่นิ่งๆ
นะไปมาเยอะแล้วก็อยู่พักผ่อนกรุงเทพอยู่เมืองไทยซะบ้างก็ดีนะครับ
ครับ ครับครับครับ
นะ ก็เลยถือโอกาสชวนคุณอิสระคุยถึงทิศทางตลาดหุ้นไทยในเดือนพฤษภาคมกันซะหน่อยเลยดีไหมครับ
ครับยินดีเลยครับ
อ่า คำกล่าวที่เขาบอกว่าให้ sell in May และก็ให้ go away ใช่ไหม
ครับ
sell in May and go away เนี่ย
ฮะ
ตกลงสถานการณ์ในปีนี้ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะ
ครับ
รูปแบบเดิมๆเนี่ยมันยังจะเกิดขึ้นไหมครับคุณอิสระครับ
แนวโน้มที่มองตอนนี้มีแนวโน้มจะเกิดนะครับทีนี้เนี่ยถ้ามองแนวโน้มตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าโอ้ยเดามาเกิดไม่เกิด ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ใช่
อ่า
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะต้องดูจากสถิติก่อนนะครับว่าในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิด
อืม
Sell in May เนี่ยหกครั้งในสิบครั้ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ทีนี้พอมองแบบนี้เนี่ยก็ต้องมองให้มันลึกลงไปหน่อยหนึ่งว่าอ้าวแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเกิด
อืม อืม
Sell in May นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าดูปัจจัยภาพโครงสร้างของเศรษฐกิจก่อนเนี่ยอันนี้คือภาพเศรษฐกิจอันนึงก็จะดูและอีกอันหนึ่งคือภาพของตลาดว่าแพงหรือถูกอะไรยังไง
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าขอเรียนในเรื่องของภาพเศรษฐกิจข้างนอกบ้านก่อนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถึงจุดนี้เนี่ยเดือนพฤษภาคมแล้วเหลือไม่กี่เดือนก็จะจะกลางปีแล้วสัญญาณต่างๆเนี่ยจะเริ่มชัดเจนขึ้นในเรื่องของการปรับดอกเบี้ยในสหรัฐนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเสียงกังวลเสียงกังวานเนี่ยจะเริ่มดังขึ้นว่าอาจจะเริ่มต้องเตรียมพร้อมรับว่าถ้าอเมริกาเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องของ
ครับ อืม
capital outflow ไหมนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันก็มีบ้างแหละนะครับเพราะว่าตั้งแต่มกราคมมาถึงตรงนี้เนี่ย
อ่า ครับ
inflow เข้า emerging market เยอะเหลือเกินรวมถึงเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องมีการผ่องถ่ายกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า เพราะเงินเนี่ยมันมีไหลเข้าได้ก็ไหลออกได้ใช่ไหม
ถูกครับใช่ใช่แต่ว่าผมคิดว่างวดนี้เนี่ยการไหลออกเนี่ยถึงจะมีก็ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่อันนั้นคือเรื่องข้างนอกบ้านเรา ทีนี้ถ้าเข้ามาในเรื่องของตลาดบ้านเราเนี่ยไปดูเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนมกราคมของปีนี้เนี่ย
ครับ
มาจนถึงณจุดนี้เนี่ยตลาดไทยเนี่ยแรลลี่มาแล้วประมาณเกือบเกือบจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
แรลลี่ก็คือขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
ก็ขยับขึ้นมาหลังจากที่เทขายตกใจเมืองจีนอะไรกันไป ตลาดแทบจะเป็นลมเป็นแถวเนี่ยก็ recover ขึ้นมาค่อนข้างดีนะฮะพอถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย earning ของบริษัทในตลาดเนี่ยมันตามไม่ทันนะอย่างที่เราคุ้นๆกันในเวลามองว่าตลาดแพงตลาดถูกเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะดู พี อี ว่าเอ้ย พี อี สูงหรือยังอะไรเงี้ยนะครับก็แน่นอนว่าตัว
ใช่
P เนี่ยมันวิ่งไปค่อนข้างเร็วเมื่อตลาดมันวิ่งขึ้นมาประมาณ
ตัว E ยังตามไม่ค่อยทัน
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ earning บริษัทต่อให้บริษัทมี earning ที่ดีเนี่ยเขาก็ยังไม่ถึงเวลา report ออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับ
พี อี ของตลาดมันก็เลยค่อนข้างตึง
ปัจจุบัน พี อี ของตลาดหุ้นบ้านเราล่าสุดสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่เราใช้เนี่ยฮะเราเราต้องมองไปล่วงหน้าในอนาคตนะครับ
ครับ
ผมทำ forward พี อี สิบ ปีนะครับของตลาดไทยเนี่ยแล้วมองเป็นการแกว่งค่านะฮะว่าเหวี่ยงออกจากค่ากลางเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ย forward พี อี ของไทยเนี่ยเหวี่ยงไปถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า standard deviation ก็คือเหวี่ยงออกไปจากค่ากลางในประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าละ
ครับ
นะครับอันนี้จะแปลว่าแพงหรือไม่แพงเนี่ย
อืม
พอดูตรงนี้ปุ๊บเทียบกับตัวเองเราก็เริ่มแพงละและที่สำคัญเนี่ยคือเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มจะอยู่ในกลุ่มที่ตลาดค่อนข้างแพง
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นตัวชี้นำนะฮะว่า
ครับ
โอกาสที่จะเกิด Sell in May เนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นเพราะว่ามันถึงเวลาทำกำไรครับง่ายๆนะฮะ
ครับ อ่ามันขึ้นมาแล้วก็ต้องทำอะไรกันบ้างใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่แต่ถ้าถาม พี อี นะปัจจุบันของตลาดหุ้นบ้านเราขณะนี้เนี่ยมันสักกี่เท่าแล้วครับเนี่ย
ก็สิบสามเท่าประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณ สิบสาม สิบสี่ เท่าใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
นะดังนั้นครับผมขยับไปถึงเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจในบ้านเราตัวไหนบ้างที่จะเป็นตัว support หรือตัวหนุน
ครับ
ทำให้ดัชนีเนี่ยได้ขยับขึ้นไปได้มากกว่านี้บ้างตัวหนุนตัวช่วยตัวบวกมีบ้างไหมครับคุณอิสระครับ
โอ้มีครับมีครับจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าเราตั้งใจดูดีๆเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการปรับตัวไปในทางที่ดีที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
จะมีอยู่สองชุดด้วยกันที่น่าสนใจมากอันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับเรื่องการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันจะมีส่วนที่ฟื้นตัวได้ชัดเจนนะฮะคือการบริโภคจับจ่ายใช้สอยในสินค้าหมวดที่ไม่ใช่สินค้าคงทนนะครับคือยังไม่ใช่รถยนต์ยังไม่ใช่
ครับ อืม อืม ไม่ใช่บ้าน
บ้านคอนโดเพราะฉะนั้นสินค้าที่ง่ายๆสินค้าที่ไม่ต้องไปกู้เข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
เริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยที่ดีและดีมาต่อเนื่อง
สิน สินค้าประเภทอุปโภคบริโภคทั่วไป
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า อันนี้มีสัญญาณการฟื้นชัด
ใช่ครับอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดขายของประเทศไทยแล้วก็เมื่อก่อนเป็นจุดอ่อนตอนนี้เริ่มเป็นจุดขายละคือการลงทุนภาครัฐ
อืม ครับ อืม
นะครับอันนี้น่าสนใจมากสำคัญมากๆเลย
อันนี้ชัดขึ้นและเร็วมากขึ้นไหม
โอ้ดีกว่าเดิมเยอะฮะอันนี้ก็ดูอันที่หนึ่งก่อนว่าการตั้งงบประมาณในปีนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเยอะขึ้นไหมนะฮะปีนี้เนี่ยการตั้งงบประมาณการลงทุนเนี่ยเยอะกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไซส์ของเม็ดเงินเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อไซส์มากขึ้นเนี่ยที่สำคัญคือต้องเบิกจ่ายให้ได้
อืม
นะครับ กลับไปดูเนี่ยห้าเดือนแรกของปีงบประมาณนะฮะก็คือถึงเดือนมีนาคมเนี่ยทางการเนี่ยเบิกจ่ายไปแล้วประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเบิกจ่ายไป
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับดูแล้วเนี่ยส่วนต่าง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วไม่เยอะแต่จริงๆด้วยเม็ดเงินที่มันฐานมันใหญ่ขึ้นด้วยเนี่ยเม็ดเงินเทียบเม็ดเงินเนี่ยปีนี้เนี่ยห้าเดือนแรกโตขึ้นมา
อืม
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้า assume ว่าเขาทำได้เรื่อยๆจนถึงสิ้นปีคือปิดเดือนกันยายนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาค่อนข้างดีในตัวเลข จี ดี พี ที่จะค่อยๆไล่เรียงออกมา
ก่อนจะถามแนวโน้มและทิศทางของตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ มุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ตลาดหุ้นบ้านเราปลายปีดัชนีเท่าไหร่ครับ
จริงๆ ถ้ามอง long term ก่อนนะฮะอันนี้ long term potential เรายังมอง หนึ่งพันแปดร้อย จุด แต่พอเป็นปลายปีนี้เนี่ยผมคิดว่าด้วยด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย
อ่า เท่าไหร่ ครับ
ผมคิดว่าตลาดอาจจะได้เทสประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งห้าห้าศูนย์
นะฮะ
นะครับ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
ถูกต้องครับ
คือระดับดัชนีคาดการณ์นะครับของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงปลายปีนี้ที่ระดับหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ ครับผม
จุดนะครับ
ครับ
เอาละครับ มาดูแนวโน้มและทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงครับ
พฤษภาคม assumption ตอนนี้ของผมคือมี sell in May นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดคงเริ่มค่อยๆปรับตัวซึมลงนะครับอย่างน้อยก็ถึงประมาณสักกลางเดือนปลายเดือน
อืม ครับ อืม
นะครับคงซึมลงมาทีนี้เนี่ยในการซึมลงมาอาจจะ test สัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อะไรแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าสำหรับคนที่ตกรถไฟไปเมื่อ quarter ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหุ้นหลายต่อหลายตัวที่
อืม
เลือกเข้าไปลงทุนได้แล้วก็น่าจะเข้าไปในต้นทุนที่ไม่แพงจนเกินไปด้วยนะครับ
ครับ มองแนวโน้มดัชนีมีโอกาสซึมลงอาจจะปรับตัวลงไปแตะแถวแถว
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
กลยุทธ์คืออะไรครับ ถือจังหวะที่หุ้นมันย่อมาเนี่ย ให้ทยอยเลือกหุ้นดีๆ แล้วค่อยทยอยเข้าไปเก็บสะสมอย่างนั้นแหละครับ
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าระหว่างเดือนเมษายนหุ้นที่เราเลือกไปเนี่ยพฤษภาคมหุ้นที่เรากำลังจะเลือกเข้าไปใหม่เนี่ย fundamental ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะเพียงว่าตลาดมันมูดของกระตองการขายออกทำกำไรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่ตกการซื้อไปคราวที่แล้วงวดนี้เป็นโอกาสที่เข้ามาซื้อครับ
ใช่ อืม เอาละครับ ถ้าแนะกลยุทธ์อย่างนี้แล้วคงต้องต่อให้จบว่า และหุ้นเด่นในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์
ครับ
ผมไม่ขอเยอะไม่ขอมากไม่ขอหมาย
ครับ
ขอสักห้าบริษัทก็แล้วกันครับ
ครับได้ครับหุ้นที่ทางเราเลือกมาเนี่ยก็จะเรียกว่าสอดคล้องกับวงจรเศรษฐกิจที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
กลุ่มแรกเลยก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับการบริโภคในประเทศก็คือกลุ่ม commerce นะครับ
ครับ
กลุ่ม commerce เนี่ยผมมีมาฝากสองตัวตัวแรกคือตัวโรบินสันนะครับก็คือห้างสรรพสินค้าโรบินสันนั่นแหละประเด็นที่เราชอบเนี่ยอันที่หนึ่งคือ การบริโภคฟื้นตัวเป็นสินค้าทั่วๆไปจับจ่ายใช้สอยทั่วๆไป สิ่งที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือตัว Same Store Sale ของโรบินสันเองเนี่ย
อืม ครับ
เริ่มปรับตัวขึ้นดีเป็นบวกนะตั้งแต่การที่รัฐบาลกระตุ้นเมื่อตอนธันวาคมที่แล้ว แล้วก็มาเจอสงกรานต์อีก
อืม
ซึ่งผมคิดว่าก็จะน่าจะมีโมเมนตัมต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อันนั้นคือส่วนของ Same Store Sale โรบินสันเองก็มีการปรับพวกหน้าร้านใหม่ๆให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้านะครับ
อืม
และก็เรื่องของตัวสินค้า House Brand เองก็มีการทำขึ้นมานะครับฉะนั้นขยายสาขาก็มีต่อเนื่องนะครับฉะนั้นผมคิดว่าการปรับตัวแบบนี้เนี่ยก็น่าจะสอดคล้องกับวงจรเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม Recommend ซื้อบริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายคือ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ
ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วระดับราคาในการทยอยซื้อสะสมล่ะครับ
ครับ ช่วงหลังมีการปรับตัวลงมาแล้ว ผมคิดว่าในช่วงราคาสัก ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ย เริ่มเก็บสะสมได้แล้วครับ
อ่า ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บาททยอยสะสมได้นะครับ
ครับแต่ถ้าหลุด ห้าสิบ ลงไปนี่เก็บได้แล้วเลยนะครับ
ดีครับ ดีครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่
ครับ
ห้าสิบเจ็ด บาทสำหรับบริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
หุ้นเด่นตัวแรกขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองซึ่งยังคงอยู่ในกลุ่ม
ครับ
commerce ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อันนี้เป็นสยาม Global House นะครับ ถ้าจำกันได้ผมเชียร์ในรายการนี้มาสักโหหกเจ็ดเดือน
อืม
อาจจะแปดเดือนแล้วล่ะ
เชียร์ต่อเนื่องด้วยตัวเนี้ย
นะครับ เชียร์ต่อเนื่องครับ เชียร์อยู่นั่นแหละนะฮะ เชียร์จนรวยนะฮะ ก็อันนี้ก็เชียร์ต่อนะครับ
อ่า
ก็คือตัวสยาม
ครับ
Global House เนี่ย มีโมเมนตัมต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็
อืม
story เนี่ยเหมือนเดิมคือ Same Store Sale ดี งบเนี่ยออกมาดี การขยายสาขามีต่อเนื่อง
ครับ
เรื่องของการ penetrate ตลาดด้วยการใช้สินค้า House Brand ของเขาเองเนี่ย
อืม
ก็ aggressive มากขึ้น ราคาเป้าหมายเนี่ยยังอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า บาทนะครับ
ครับ Recommend ซื้อสยาม Global House จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับ
ให้ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายคือ สิบสองจุดเก้า นะครับ
สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ
ครับผมครับ
แล้วระดับราคาในการทยอยเก็บสะสมล่ะครับ
เอ่อ ตอนนี้ผมคิดว่าเข้าได้ถ้าคนยอมลุ้นหน่อย สิบเอ็ด บาทเข้าได้นะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดมีจังหวะไหนที่ต่ำกว่า สิบเอ็ด เนี่ยผมคิดว่าเก็บเลยฮะตัวนี้ครับ
อ่าสิบเอ็ด บาทหรือต่ำกว่า สิบเอ็ด บาทเก็บสะสมได้สำหรับสยาม
ครับ
Global House จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
มาดูหุ้นเด่นตัวที่สามครับ
หุ้นเด่นตัวที่สามและตัวที่สี่เนี่ยจะคล้ายกันนะฮะ ก็คืออยู่ในกลุ่มอาหารนะครับ
ครับ
สำหรับตัวแรกเลยเนี่ยคือตัว ซี พี เอฟ นะครับ
อืมเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
ตัว ซีพีเอฟ ครับ ใช่ครับผม ตัว ซี พี เอฟ เนี่ยเคยมาเล่าในรายการแล้วทีหนึ่งก็ยังคงวิวเดิมนะครับว่าเรื่องของสเปรดราคา เรื่องของไก่หมูกุ้งนะครับ มีการปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ที่เราเคยเห็นเรื่องของความไม่ balance ของ demand supply คือมัน over supply ไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ตอนนี้เรื่อง over supply มันจบไปละ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นว่า supply เนี่ยเริ่มมีไม่พอบริโภค ก็จะเห็นพวก spread ราคาเนี่ยปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ง่ายๆ อันนึงที่อยากฝากไว้คืออย่างเช่นไก่เนี่ยนะครับปู่ย่าของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยในอเมริกาเนี่ย
ครับ
โดนเรื่องหวัดนกเข้าไปนะครับทำให้เราจะเห็น
อ่า
supply เนี่ยใน region เราเนี่ยขาด
ครับ
ตอนประมาณครึ่งปีหลังของปีนี้ก็ทำให้ราคาเนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้นได้ในครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็เหมือนกันก็จะเร่งตัวขึ้นได้มากพอสมควรสำหรับราคาไก่นะครับเพราะฉะนั้นผม
อืม ครับ
recommend ซื้อตัว ซี พี เอฟราคาเป้าหมายที่
ครับ
สามสิบ บาท
อ่า recommend ซื้อ ซี พี เอฟ เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนที่ราคาเป้าหมาย
ครับ
สามสิบ บาทนะครับ
ครับ
แล้วระดับซื้อสะสมครับ
ยี่สิบห้า บาทเข้าได้แล้วครับ
อ่ายี่สิบห้า บาทหรือต่ำกว่าก็เข้าได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ สวยๆครับผมครับ
มาถึงหุ้นเด่นตัวที่สี่แล้วครับคุณอิสระครับ
ครับ ครับยังอยู่กับไก่และอาหารนะฮะ ตัวนี้เป็นจี
<laughs> ครับ
เอฟ พี ที นะครับ จี เอฟ พี ที เนี่ย จริงๆ ธุรกิจก็คล้ายๆกันขายไก่ส่งออกนะครับที่ผมเอาตรงนี้มาอันที่หนึ่งราคาไก่น่าจะดีขึ้นเหมือนกับตัว
ครับ
ซี พี เอฟ ที่ได้ประโยชน์
ครับ
แต่อีกอันที่ชอบตัวนี้เพราะว่ามัน laggard ครับ เขาเคลื่อนตัวขึ้นมาเนี่ยช้ากว่าหุ้นของ ซี พี เอฟ นะครับ ฉะนั้นสำหรับคนคิดว่าเอ้ย
ครับ
ซี พี เอฟ อาจจะแพงไปหน่อยละก็ตัวนี้เป็นทางเลือกให้เข้าได้นะครับ
อืม ครับ
ก็ story คล้ายกันนะครับ คือราคาไก่ปรับตัวดีขึ้น
ครับ
ราคาเป้าหมายที่ผมให้ไว้คือ สิบหก บาทครับ
อ่า recommend ซื้อ จี เอฟ พี ที
ครับ
บริษัท จี เอฟ พี ที จำกัดมหาชนนะครับส่งออกไก่ไปต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม
โดยให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่ สิบหก บาทนะครับ
ครับ
สิบหก บาทนะครับแล้วระดับราคาในการเข้าซื้อสะสมล่ะครับ
ครับ อันนี้จะเป็น range ที่หนึ่งคือสัก สิบสองจุดแปด ถึง สิบสาม บาทเนี่ยเลือกเข้าได้ เพราะยังไงตัวนี้
อืม
laggard ราคาอยู่แล้ว
เป็นหุ้น laggard ด้วยคือราคายังขึ้นน้อยกว่าเพื่อนด้วยนะครับ
ถูกครับถูกครับ
สำหรับจี เอฟ พี ที จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
เอาละครับดูเวลาแล้วน่าจะได้เป็นหุ้นเด่นตัวสุดท้ายแล้วครับคุณอิสระ
ครับ ตัวนี้ก็ข้าม sector หน่อยนะครับ เป็นกลุ่ม media นะครับ กลุ่ม media เนี่ยคนลืมมานานนะฮะ เพราะว่าธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ทีนี้เนี่ยตรงหนึ่งก็คือว่าไป test ดูนะครับว่าเวลาที่การฟื้นตัวของการบริโภคในประเทศเนี่ยโตดีเนี่ยปัจจัยตัวหนึ่งก็คือการซื้อสื่อเนี่ยจะได้อานิสงส์เนี่ยเต็มๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการโฆษณาก็จะมีการปรับตัวดีขึ้น
ครับ
ฉะนั้นตัวที่ผมเอามาฝากวันนี้คือตัว
อืม
Workpoint นะครับ Work นะฮะ
ครับ
เอ่อ Work เนี่ยนอกจากอยู่ในธุรกิจโฆษณาแล้วก็มีผู้ที่ทำตัวคอนเทนต์เองด้วยนะครับ มีรายการทีวีด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เรื่องของ เรตติ้ง ทีวีเขาเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับฉะนั้นก็หมายความว่าเขาน่าจะได้ตัว
ครับ
advertising รายได้เนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมแนะนำซื้อนะครับตัว Workpoint ห้าสิบห้า บาทนะครับ
ครับ recommend ซื้อ Work นะครับ ดับเบิลยู โอ อาร์ เค
ครับ
บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายคือ ห้าสิบห้า บาท
ครับ
ราคาเป้าหมายคือ ห้าสิบห้า บาทนะครับ
ครับ
แล้วระดับราคาทยอยเข้าซื้อสะสมเนี่ยที่ไหนครับ
จริงๆแอบเข้าได้แล้วนะฮะประมาณสัก สามสิบแปดจุดห้า เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีเทขายทำกำไรกันมาบ้าง เพราะหุ้นมันแรลลี่ขึ้นไป
อ่า
แล้วก็ลงมาสัก
ครับ
สาม สิบแปดจุดห้า อะไรเงี้ยน่าจะเริ่มเก็บได้หรือถ้าต่ำกว่านั้นได้ก็ยิ่งดี
แถวแถว สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ทยอยเก็บสะสมได้สำหรับบริษัท
ครับ
Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
นี่คือหุ้นเด่นทั้งห้าตัวของคุณอิสระจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับ
ครับ
มีโรบินสันราคาเป้าหมายห้าสิบเจ็ดบาทสยาม Global House จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์มีเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ราคาเป้าหมายสามสิบบาทมี จี เอฟ พี ที จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายสิบหกบาทและบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายห้าสิบห้าบาทนะครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับผมโดยภาพสรุปเล่นหุ้นที่ลิงก์กับเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลักนะครับพยายามหลีกเลี่ยงหุ้นที่มี exposure กับเศรษฐกิจนอกบ้านเพราะตอนนี้บ้านเราปัจจัยต่างๆน่าสนใจกว่าข้างนอกนะครับก็ระวังปัจจัยข้างนอกแต่ว่าเลือกหาหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากปัจจัยภายในนะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณอิสระครับ
ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณอิสระอรดีดลเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มาให้ทิศทางมาให้กลยุทธ์และฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้กับเราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเราจะพักกันครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า